สวัสดีครับ มาพบกับผมเซียนโก๊ะโต๊ะสะเทือน ประจำวันที่ ยี่สิบ เดือน หก พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ที่เด็ดคู่เมื่อคืน เตเนริเฟ่พบกับ คิโรนา ทีมเยือนชนะไป หนึ่งประตูต่อสาม วันนี้เราไปอยู่กันที่ศึกฟุตบอล บราซิล เซเรียเอ คู่ระหว่างเปาโลพบกับปัตไมรัส คู่นี้จะทำการแข่งในเวลา หกโมง ผลงานรวม สิบ นัดหลังของเซาเปาโล ชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ส่วนของทีมเยือน พัตไมรัส ชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ผลการพบกันทั้งสองทีมนัดล่าสุด คู่นี้น่าจะยิงกันมัน จะจะเห็นได้จาก สองเกมหลังสุด ที่เจอกันในปีปีนี้ เจ้าบ้านยิงกระจายบ้านใครบ้านมัน เกมนี้เจ้าบ้านเซาเปาโลมีลุ้น ในบ้านยังหวังได้ แม้ว่างานหินกับฟอร์ม ห้า เกมหลัง แพ้แค่เกมเดียวที่ไปเยือน ฝั่งทีมเยือนอย่างพัตไบรัส หลังจากฝูงนอกบ้านยิงกระจาย แต่เกมนี้ยังไม่แน่เกมเปิดแรกน่าจะเข้าทางเจ้าบ้านอีก แม้ว่า สิบ เกมหลังยังไม่แพ้ใคร เกมเกมเยือน หก เกมหลังชนะรวด แต่เรทเปิดที่เสมออีก น่าจะเบียดยากอยู่ เจ้าบ้านกำลังมั่นใจในเกม หยามพลาดยาก น่าจะยับ เสมอแบ่งแต้ม หรือไม่มีลุ้นพลิกชนะได้ วันนี้ผมขอฟันธงไปที่เซาเปาโล ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปเด็ดคือทีเด็ดคืนนี้ อย่าลืมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ